จงให้ค่ากับตัวเอง แล้วคนอื่นจะให้ค่ากับคุณ คุณจะต้องเป็นคนแรกในโลกที่ให้คุณค่ากับตัวเองซะก่อน ไม่ว่าจะเป็นการให้คุณค่ากับเวลาของคุณ ถ้าคุณให้คุณค่ากับเวลาของคุณ คนอื่นก็จะให้คุณค่ากับเวลาของคุณ ถ้าคุณให้ค่ากับความสามารถ คนอื่นก็จะให้ค่ากับความสามารถ ทำไมคนอื่นต้องทำตามคุณ เพราะว่าการให้ค่าก็คือสิ่งที่โน้มน้าวจูงใจนั่นเอง และไม่ว่าคุณจะให้ค่ากับสิ่งใด คนอื่นก็จะให้ค่ากับสิ่งนั้นตามคุณ ยกตัวอย่างเช่น คุณเข้าไปสัมภาษณ์งานในบริษัทใหญ่ คุณนั่งลงอย่างมั่นใจและบอกกับพวกเขาว่า ฉันมีความสามารถที่จะช่วยให้บริษัทคุณเนี่ยเพิ่มยอดขายได้ ถ้าเกิดว่าคุณมีความมั่นใจ แล้วก็มีความเชื่อถือในตัวเอง รู้จักคุณค่าของตัวเอง คุณว่าพวกเขาจะคิดอะไรครับ คนที่สัมภาษณ์คุณ แน่นอนว่าเขาก็ต้องอยากรับคุณเข้าทำงาน แต่ในทางตรงกันข้ามครับ ถ้าคุณบอกกับพวกเขาด้วยท่าทีที่ประมาท ไม่มั่นใจในตัวเอง เออฉันไม่แน่ใจว่าฉันจะทำให้ยอดขายเพิ่มได้ไหมเนี่ย ถ้าคุณพูดเออเอออาอาหรือเฉยชา พวกเขาจะให้ค่าตัวคุณแล้วก็ความสามารถคุณต่ำทันที เพราะนั่นแหละครับคือค่าที่คุณให้กับตัวเอง ดังนั้นถ้าคุณไม่ให้ค่ากับสิ่งใด คนอื่นก็จะไม่ให้ค่าสิ่งนั้นตามคุณ แม้แต่ตัวคุณเองครับ จำไว้ว่าถ้าคุณอยากรวยและใช้ชีวิตที่คุณต้องการได้เร็วที่สุด คุณจะต้องหาเงินที่คุณต้องการ โดยใช้ช่วงระยะเวลาที่น้อยที่สุด และคุณจะต้องทำให้คนจ่ายให้กับเวลาของคุณ และความสามารถของคุณมากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ และนั่นคือกฎความมั่งคั่งของคุณ ดังนั้นสิ่งแรกที่คุณจะต้องทำก็คือ คุณจะต้องมีความสามารถซะก่อน คุณจะต้องมีความสามารถอะไรสักอย่างที่มันยอดเยี่ยม แล้วก็เป็นเลิศ หรืออาจจะเชี่ยวชาญในด้านนั้นจริงๆ ที่ผู้คนเนี่ยจะยอมจ่ายเงินให้กับมันในราคาสูง ในยุคนี้ถ้าคุณไม่มี คุณต้องทำให้ตัวเองมีครับ คุณต้องไปเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนอะไรสักอย่าง แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ คุณจะต้องสนใจแล้วก็ชอบมันด้วย คุณถึงจะทำมันได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ จะเรียกว่ามี passion ก็ได้นะครับ ถ้าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แล้วคุณมีประสบการณ์แล้วก็คุณเก่งเกี่ยวกับมัน ถ้าคุณเก่งในสิ่งนั้นก็จะมีคนอยากจ้างคุณ อยากจ่ายเงินราคาสูงให้กับคุณ อยากจะร่วมงานกับคุณ แล้วก็อาจจะจ่ายให้คุณแพงมากๆด้วย กว่าที่คุณคิดไว้ซะอีก อย่าทำอะไรที่มันเสียเวลาครับ ถ้าคุณจะทำให้ตัวเองมีความสามารถ มันจะต้องเป็นความสามารถที่มีค่า ทำเงินมหาศาลให้คุณได้ และสิ่งสำคัญก็คือ สิ่งที่คุณเชี่ยวชาญจะต้องเป็นสิ่งที่โลกต้องการด้วยครับ จากนั้นสิ่งต่อไปที่คุณจะต้องลงมือทำก็คือ ทำตัวให้คุณเนี่ยมีคุณค่า และให้คุณค่ากับความสามารถของคุณจริงๆ เชื่อมั่นในตัวเอง เมื่อคุณมีความสามารถ คุณจะต้องมั่นใจตัวเอง และต้องรู้สึกดีกับของที่คุณมีในตัวเอง จะเรียกว่าทรัพยากรก็ได้นะครับ คุณจะต้องกล้าหาโอกาสให้กับตัวเอง กล้าโปรโมท กล้านำเสนอตัวเอง และความสามารถของคุณ และกล้าโชว์ให้คนอื่นเห็นว่าคุณมีอะไรดี และคุณทำอะไรได้บ้าง คุณไม่ต้องกลัวหรอกครับที่จะถูกปฏิเสธ มันก็มีบ้างครับในตอนที่คุณเริ่มต้น พูดง่ายๆคือไม่ต้องไปแคร์ครับ เพราะว่า คนอย่างคุณเนี่ยไม่ได้มีโอกาสเพียงแค่ครั้งเดียวกับคนคนเดียวในโลกจริงไหมครับ เพราะคุณยอดเยี่ยมเกินกว่าที่คุณจะคิดไว้ซะอีก คุณจะต้องหาโอกาสให้ได้อีก แน่นอนว่าทั้งชีวิตคุณเนี่ยสมมติว่าคุณอายุหนึ่งร้อยปี คุณก็มีโอกาสมากมายเป็นล้านครั้งเลยครับ และแน่นอนครับ ถ้าคุณกล้าตั้งราคาให้กับตัวเอง และกล้าเรียกร้องสิ่งที่คุณต้องการ คุณจะรู้ว่าความสามารถของคุณเนี่ยทำประโยชน์ให้ใครก็ได้ แล้วก็สามารถเรียกเงินค่าตอบแทนที่สูงเท่าที่ควร คุณปฏิเสธที่จะรับเงินเดือนที่ไม่ดีพอก็ได้ หรือค่าจ้างที่ไม่สูงพอก็ได้ คุณไม่สนใจว่าคุณจะไม่มีงานทำหรือไม่มีคนจ้าง จงจำไว้เลยว่าเราจะต้องให้คุณค่าของตัวเรา และเวลาของเรามันมีค่า คุณจะต้องไม่ยอมเอามันไปแลกกับเงินเล็กน้อย เพราะฉะนั้นคุณดีพอมากกว่านั้น ที่จะรับรายได้สูงจากทักษะที่คุณเนี่ยได้สร้างขึ้นมา จากความเชี่ยวชาญที่คุณสร้างขึ้นมา คุณจะต้องกล้าปฏิเสธสิ่งที่ลดคุณค่าของคุณ คุณคิดว่าการยอมรับเงินเดือนหรือค่าจ้างที่ไม่คู่ควร กับคุณสมบัติและความสามารถของคุณ มันคือการดูถูกตัวเองครับ และจะทำให้คนอื่นเนี่ยดูถูกคุณด้วย คุณรู้ว่าคุณมีความสามารถ และคุณก็ไม่ได้ให้ค่าตัวเองมากไป คุณจึงเลือกทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าทำ ก็คือกล้าปฏิเสธงานดีๆ เงินดีๆที่เสนอมา และรอที่จะทำบางสิ่งให้ได้มากกว่านั้น ห้าถึงสิบ เท่า แม้เป็นสิ่งที่คุณต้องสร้างขึ้นมาเอง สุดท้ายคุณจะไม่สนใจคำดูถูกหรือว่าคำวิจารณ์ที่บั่นทอนจิตใจของคุณ หรือมาลดคุณค่าของคุณ เพราะเขาอาจจะไม่ได้รู้จักคุณจริงๆ เพราะว่าคุณเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเองมาก คุณจึงไม่จำเป็นครับ จะต้องทำให้ใครเนี่ยมาเชื่อในตัวคุณ โลกเราเนี่ยมันแปลกนะครับ มันไม่ได้มีคนรักเราทั้งหมด มันก็อาจจะมีคนที่ไม่ชอบเราบ้าง จริงไหมครับ คุณก็แค่ทำงานกับคนที่เขาชอบคุณแค่นั้นเองครับ และนี่แหละครับ คือนิยามของคนที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวยที่สุดในโลก ทุกคนล้วนไม่ยอมอยู่อย่างไม่มีความสามารถ ทุกคนล้วนพัฒนาความสามารถที่ยอดเยี่ยมขึ้นในตัวเอง ทุกคนล้วนให้ค่ากับความสามารถ เวลา ชีวิต และตัวของพวกเขาเอง และทุกคนล้วนได้รับสิ่งที่พวกเขาคู่ควรและมากยิ่งกว่านั้น เพราะการไม่เคยยอมยืนอยู่กับที่ ไม่ใช่สำหรับพวกเขา และไม่เคยยอมจำนนสำหรับสิ่งที่ไม่ดีพอ จงจำไว้ว่าไม่มีอะไรในโลกที่คุณจำเป็นต้องเชื่อ มากกว่าคุณค่าของตัวคุณเอง ไม่ว่าคุณจะเชื่อว่าคุณคู่ควรกับสิ่งใด สิ่งที่ปรากฏในชีวิตคุณย่อมคือสิ่งนั้นครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามและรับฟัง Motivation Podcast สวัสดีครับ